คุณ ตรงนี้มีแตงกวาเยอะมากเลยนะ
พามาเก็บแตงกวาค่ะ
ว่าอันนี้แตงกวานี้เราเก็บไว้เราจะเก็บไว้
เอออันสองลูกนี้ยายจะเก็บไว้ทำเมล็ดพันธุ์นะ ดูตรงนี้สิ ดูตรงนี้สิ กองกันเลยอ่ะ
กล้องเลยเหรอ
ครับ
โอเค
เครือเดียวมีตอนนี้มีห้าลูกนะ ตอนนี้มีห้าลูกนะ ต้นเดียวนะ
มาห้าลูกเหรอ
ครับผม
โอเค
ตรงนี้ก็มีห้าลูกครับเนี่ย
ตรงนี้
ต้นเดียว ไม่รู้พันธุ์อะไร ไม่รู้จะกินอร่อยหรือเปล่านะ ลูกขาวจั๊วะ
ทิชชู่น่ะ
อย่าเพิ่งเก็บนะครับ เอาไว้ให้โตก่อน เอาไว้ให้โตก่อนครับ
โตแล้วเหรอนั้น
ยังไม่โตเท่าที่ควร
อันนั้นอ่ะอันนั้นล่ะ โตยัง อันนั้นอะไรโตยัง
สี่ลูกนี้ยายจะเก็บ
เราจะเก็บเหรอโอเค
ครับผม ยังไม่เคยกินเลย รสชาติเป็นยังไงเนาะ แตงพันธุ์นี่เนาะ เห็นไหมเนาะจ้ะ โฟกัสหน่อยกล้องก็ได้ อุ้ย ดูจ้ะยังมีลูกเล็กๆขึ้นมาอีกนะ ดูจ้ะ อันนี้เป็นสองลูกแรก ป้าว่าจะเก็บเมล็ดพันธุ์ ลองดูนะจ๊ะ แตงสี่ต้นเด้อจ้ะ มีสองลูก ห้าลูก เก็บงวดแรกจ้ะ เก็บงวดแรก อู้ ได้เยอะอยู่เด้อจ้ะนี่ เป็นกิโลกว่าๆ ไปได้เด้เนาะ 2 4 6 8 10 12 ลูก รวมทั้งลูกที่ป้าไม่ได้เก็บเนาะจ้ะ ป้าจะเก็บเมล็ดพันธุ์มัน โอเคจ้ะ เก็บถั่วแล้วก็ เอ้ย เก็บแตงแล้ว เดี๋ยวนี้จะไปเก็บถั่วอีกเด้อ ลมแรงแรงเด้อจ้ะ อากาศก็ดีอยู่ แต่ว่าลมแรง 22 องศา ถือว่าอากาศดีแล้วก็มีแดดนะจ๊ะ เก็บแตงแล้วก็จะมาเก็บถั่วจ้ะ พูดถึงไทยถึงโคราชปนกันอุ้ยปุ้ยอยู่นี่แหละเนาะ ปนกันอุ้ยปุ้ย แปลว่ามั่วไปหมด เด้อจ้ะ ป้าเนยให้ดูถั่ว รสชาติดีๆ เด้อจ้ะนี่ รสชาติเหมือนถั่วปีอะ ถั่วปีบ้านเราอะ ที่ถั่วปีมันจะมีเฉพาะหน้าหนาวนะจ๊ะ เขาจะปลูก มันจะออกดอกช่วงเดือนพฤศจิกา ประมาณเนี้ย พฤศจิกา ธันวา จะได้กินช่วงเดือนธันวาได้จ้ะ ถ้าปกตินะ เนี่ยรสชาติเหมือนเหมือนกันนะจ๊ะ ฟักก็เหมือนกัน ป้าเนยให้ดู อุ้ย มันก็จะดูยากจักหน่อยเนาะจ้ะ เพราะว่ามันดำ <laughs> มันดำไปหมดเลย เราจะให้ดูตรงไหน ใบก็ดำ ถั่วก็ดำด้วยจ้ะ เนี่ยคือถั่วนะจ๊ะนี่ อันนี้ก็ลูกเล็กๆ เขานี่เต็มไปหมดเลยจ้ะ นี่ นี่ย้อยถึงดินเลยนะจ๊ะ นี่ จะให้ดู โอ้ย มันไม่ได้แบก ดูจ้ะ เต็มไปหมดเลย <laughs> Se paljon. Joo, tulee. Papuja คือถั่ว ถั่วจำนวนมาก เพื่อนบ้านเขาบอกว่า อู้ ดูจ้ะ อากาศกำลังดีจ้ะ ผักกำลังงาม อันนี้ก็เป็นผักปัง เพิ่งจะปลูกปีที่แล้วจ้ะผักปัง แต่ก่อนก็ไม่รู้จักปลูก ซื้อพันธุ์ไทยมามันก็ปลูกไม่ขึ้นเนาะจ้ะอันนี้ซื้อพันธุ์จากฟิน เนี่ยปลูกได้กินรสชาติเหมือนกันกับของบ้านเราเป๊ะ นี่ก็ใบแมงลัก โอเคค่ะ เก็บถั่วก่อนเด้อ นี่ก็แตงกวาอีกพันหนึ่งน่ารักน่ารัก เขาบอกว่าต้องปลูกใน greenhouse ว่ะ มันถึงจะได้ผลผลิตดี ไอเราก็ไม่มี greenhouse ไม่มีบ้านพักก็เขาเนาะ ยอดตำลึงฝรั่งป่าก็ยังออกเรื่อยๆอยู่จ้ะ ดูจ้ะ
Okei. En mä nyt tosi
โอ้โอ้โอ้หนามแบล็คเบอร์รี่ก็คมคม อันนี้ก็ซูกินี่ซูกินี่ ยังเล็กอยู่ ไว้โตจักนิดก่อน เก็บไปวันก่อนก็ยังกินไม่หมดเลยจ้ะ ลมแรงแล้วจ้ะ เวลาลมแรงๆมันก็ทำอะไรก็ไม่สนุกเนาะ เดี๋ยวอันนี้เป็นช่วงข้างบนจ้ะ ดอกกำลังเต็มไปหมดเลย ทั้งดอกทั้งฟักน้อยๆอ่ะ ฟักเล็กๆ เอาเก็บเก็บเก็บ แบตก็จะหมดเด้อจ้ะ เดี๋ยวเดี๋ยว เมื่อเช้าออกจากบ้านคุยกับเพื่อนคุยในเฟซคอมเฟซอะไรของเขาเนะเขาเรียกอะไร คุยกันเพลิน แบตเลยจะหมดก่อน โอ้ยดูสิจ้ะโอ้ทั้งเก็บทั้งสะออนเนาะนี่เนาะเดี๋ยวป้าเนยวางก่อนเด้อจ้ะจะคัดเอาไอ้ลูกที่มันใหญ่ๆเนาะ
สามเจ้าแล้ว
ดูจ้ะได้ถั่วเดี๋ยวจะแวะไปฝากลูกสาว ได้แบล็คเบอร์รี่ ได้แตงนะจ๊ะ แตงกวาจะเขาเรียกพันธุ์อะไรหรอกจ้ะดูได้กะหล่ำปีหนึ่งหัว แล้วก็ได้ อันนี้เขาเรียกอะไร ถั่วลันเตา ยอดอ่อนถั่วลันเตาจ้ะ โอเคจ้ะ รดน้ำผักกลับบ้านก่อนเด้อจ้ะ บ๊ายบายจ้า